ครับผมวันนี้นะครับ ผมพาพี่น้องเกษตรกรนะครับ มากันที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัด พิษณุโลกครับผมและที่สำคัญนะครับ วันนี้เราไม่ได้พามาดูของสวยๆงามๆนะครับ แต่ผมจะพามาดูนะครับว่าทุเรียนที่นี่มีปัญหานะครับ และนะครับบิ๊กนุนะครับก็ได้ลงพื้นที่เพื่อมาแก้ไขมาดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะไม่มีภาพสวยๆงามๆให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับ แต่นะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรมาดูปัญหาและคุยเจ้าของสวนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ สาธิตวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่ทางบ้านได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปหาพี่เจ้าของสวนนะฮะไปครับผม นั้นสวัสดีครับพี่สายันครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมพี่สายันครับ ทุเรียนแปลงนี้นะครับ มีปัญหานะครับ มีปัญหาหนักมากนะครับ ตอนนั้นตอนที่โทรมาหาผมเนาะนะครับ และพี่สายันเนี่ย มีปัญหาอะไรครับ บอกเล่าให้พี่น้องเกษตรกรที่ดูทางบ้านได้
ใบมันเหลืองฮะใบมันเหลืองเลยอ่ะ แบบช่วงแล้งๆอ่ะใบมันเหลืองแล้วร่วงจนหมดต้นโกนแต่เป็นบางต้นนะ ผมก็คิดว่านั่นมันน่าจะเป็นอะไรเชื้อโรคอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ผมก็เลย คิดขึ้นมาได้ที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ ของบิ๊กแจ๊สผมก็เลยโทรไปหาบิ๊กนุเขาปรึกษาดูด้วยว่ามันเป็นยังไง ก็ บิ๊กนุก็ให้ คำแนะนำมาว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมบอกว่าอาการมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นพอดีบิ๊กนุก็สนใจ เข้าใจใส่กับเกษตรกรเขาเลยก็วิ่งมาหาผม ผมก็ดีใจมากเลยเนี่ยมาวันนี้ดูที่มาแนะนำให้ผมทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ผมก็คิดว่า เขาไม่ทิ้ง ธรณีสยามนี่เขาไม่ทิ้งเกษตรกรจริงๆ ผมก็ได้ใช้ ธรณีสยามของบิ๊กนุเขา
ครับผม
บิ๊กแจ๊ส
นะ แล้วเนี่ยฮะก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ว่าทุเรียนที่นี่นะครับปัญหา
ใช่
นะครับก็คือใบเหลืองนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับที่แรกผมคิดว่านะครับอาจจะเกิดปัญหาเรื่องโรคต่างๆนะครับ ที่กำลังระบาดในตอนนี้นะครับนะฮะ ซึ่งนะครับถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ โอกาสที่ต้นทุเรียนจะตายมีค่อนข้างสูงนะครับ ผมเลยทำการวิ่งมาดูให้นะครับ และพอมาถึงนะครับ เราก็โอเค เปาะ บดหัวเปาะหนึ่งนะครับนะเพราะว่าที่นี่นะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้อราเลยนะครับเพราะว่าพี่เขาใช้นาราธิบดินและกลุ่มเจ็ดประจำนะครับแต่นะครับ
ใช้มาก่อน
ปัญหานะครับที่เราเจอนั้นนะครับก็คือนะครับ หนึ่งครับปัญหาเรื่องน้ำนะครับน้ำไม่พอนะครับน้ำไม่พอขึ้นลำต้นนะครับไม่ใช่ว่าน้ำไม่พอให้นะครับน้ำพอให้ครับแต่น้ำไม่สามารถที่จะขึ้นไปเลี้ยงที่ลำต้นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับปัญหาเนี่ยเลยทำให้เกิดนะครับหนึ่งครับใบเหลือง
นั่นน่ะสิ
ใบตกนะครับต้นแห้งกิ่งแห้งนะครับเลยทำให้ถ้าหากว่าเรา ไม่สามารถที่แก้ไขได้นะครับเขาก็จะเกิดอาการใบร่วงและตายในที่สุดนะครับ
นี่ฮะ
ต้นนี้นะครับ
ต้นนี้นะ
ครับผม
4 ปีกว่าแล้วเนี่ยใบไม่มีเหลือเลยเนี่ยใบเหลืองแล้วร่วงหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับผม
นี่เราใช้ธรณีสยามลาดโคน นี่เดือนหนึ่งละ ได้ใบขนาดนี้ นี่เราไม่ได้โม้นะเนี่ย
ครับผม
นี่มันเป็นเรื่องจริงเนี่ย
ครับ
ใบขนาดนี้
นี่นะฮะ
1 เดือนมาแล้ว
อันนี้นะครับสังเกตไหมครับว่าใบเนี่ยนะครับใบเล็กใบเรียวนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับ ใบแบบนี้นะครับเราจะเห็นในทุเรียนพันธุ์หลินหลงลับแลเท่านั้นนะครับแต่ของพี่เนี่ยเป็นหมอนทอง
หมอนทองนะหมอนทอง
นะฮะ หมอนทองนะครับนะแต่ว่านะครับหมอนทองเนี่ย ใบนะครับให้สังเกตดูใบเลยนะครับเนี่ยฮะ ใบเนี่ยครับที่จริงใบหมอนทองเนี่ยต้องกลางต้องใหญ่นะครับแต่ของพี่เขาเนี่ยเล็กห่อนะครับนี่แหละครับอาการนะครับขาดน้ำครับดูลำต้นนะครับลำต้นแห้งนะครับลำต้นแห้งกิ่งแห้งครับผมแต่นะครับไม่ได้มีอาการของเชื้อราเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ พี่สายันนะครับ ขาดการดูแลตรงที่ว่า ไม่ได้ให้ปุ๋ยบำรุง
บำรุงใช่อันนี้เรื่องจริงนะ
นะครับผมอันนี้คือที่พี่
เราไม่รู้ว่า ปุ๋ยอันนั้นมันจะทำให้ว่ายิ่งแย่ลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจ
ครับผมเพราะเราเป็นมือใหม่เราก็ไม่กล้านะครับเนาะ
มือใหม่นะไม่กล้า
เพราะว่าที่จริงแล้วนะครับทุเรียนนะครับควรให้ปุ๋ยทางดินนะครับ ควบคู่กับการให้อาหารเสริมทางใบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเลยให้พี่สายันเนี่ยนะครับให้ปุ๋ยในอัตราที่พอเหมาะนะครับเพื่อที่จะฟื้นเขาและก็เปลี่ยนรากใหม่ให้เขาใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเราต้องรีบทำให้ทันก่อนหน้าฝนนะครับเพราะว่าอะไรครับ ทุเรียนนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายไปหลายๆ ครั้งนะครับว่าทุเรียนเรานะครับจะเริ่มเติบโตนะครับได้ไวสุดคือหน้าแล้งนะครับนะฮะแต่พอหน้าฝนมาเนี่ยเขาจะทำการผลิใบนะครับแตกใบอ่อนนะครับซึ่งใบอ่อนเหล่านี้นะครับถ้าหากว่าเราฟอร์มต้นไม่ทันนะครับจะมีปัญหาตามมาภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เราจำเป็นต้อง ฟื้นต้นให้เขาและอย่างหนึ่งของพี่สายันเนี่ยมีต้น5 ปีแล้วด้วยนะครับและก็ ออกดอกแต่ก็ร่วงก็มีนะครับ ซึ่งนะครับผมดูจากขนาดของกิ่งแขนแล้วนะครับกิ่งแขนเล็กไม่เพียงพอที่จะห้อยลูกเพราะฉะนั้นนะครับปีนี้นะครับเราจะมาช่วยพี่สายันในการทำให้ทุเรียนแปลงนี้ออกลูกออกผลนะครับและออกดอกติดดอกดีนะครับ
นี่ต้นเนี้ยเห็นผลแน่ๆเลย
นะครับต้นไหนครับ
ต้นนี้เลยเนี่ย อันนี้เห็นผลจริงๆใบมัน
นะ
เนี่ยต้นเนี้ย นี่ ผมใช้ธรณีสยามมาประมาณ4 เดือนเนี่ย เมื่อก่อนต้นแค่เนี้ย
ตัวนี้นะครับ
ต้นแค่เนี้ย โตพุ่มนี่4
ครับผม
เดือนเนี่ย
4 เดือนพูดถึงนู่นแล้วนะครับ
4 เดือนฮะเนี่ยนี่เรื่องจริงฮะเนี่ยดู มันก็ยังสวยดีอ่ะอันนี้ใช้จริงเลย
ใช่ ครับผมอันนี้นะครับ
แน่
อันนี้ถือว่านะครับ ต้นเพิ่งจะฟื้นเลยนะครับใช้คำว่าเพิ่งจะ
เพิ่งจะฟื้นเนี่ยมันแคะแกนมาก่อนเนี่ย
ครับผมนะอันนี้เพิ่งจะฟื้นเลยนะครับ
จนใจหายแล้ว
นะฮะแต่ก็ถือว่ายอดเดินได้ดีนะครับแต่ว่ายังนะครับยังไม่สุดครับยังขาดอย่างที่ผมบอกแหละครับว่าปัจจัยนะครับปุ๋ย
ปุ๋ย
น้ำนะครับ
น้ำ
นะฮะต้องได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่านะครับ เราจะไม่ให้ปุ๋ยทางดินเลยก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าจะให้ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวเลยโดยไม่บำรุงอาหารเลยก็ไม่ได้นะครับทุกอย่างต้องควบคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับว่าใช้แบบไหนใช้ยังไง วิธีการใช้ครับนะครับพี่น้องเกษตรกรครับนี่ครับนารายที่แผ่นดินนะครับ ใช้นารายที่แผ่นดินนะครับ2 ช้อนโต๊ะครับ นะครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับ นะครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับนะ ครับ2 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยนะครับนะ หลังจากนั้นครับพี่น้องเกษตรกรครับ เราก็จะมาใช้ผลิตภัณฑ์นะครับฟื้นดินนะครับนะเดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์ฟื้นดินอีกนะครับ20 ซีซีนะครับ ใส่ไปเลยครับสูตร1สูตร2สูตร3นะครับนะฟื้นดินสูตร1สูตร2สูตร3นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะ ครับ ใส่สูตร1สูตร2สูตร3นะครับแล้วก็เร่งด่วนนะครับบูสเตอร์ของเรานั่นเองนะครับนะ ซึ่งนะครับนี่ฮะใส่ไปเลยครับอย่างละ20 ซีซีนะครับนะครับ หลังจากนั้นมานะครับพี่น้องเกษตรกรครับ เราจะทำการคูเลครับผมนะเดี๋ยวขอปิดฝาก่อนนะครับ นะครับแล้วเราทำการคนครับผมคนให้เข้ากันครับ แน่นอนครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับคัดมาแล้วนะครับว่าไม่มีผลนะครับทำให้ สุขภาพร่างกายของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับมีปัญหาแน่นอนนะครับ
ในขณะที่พาไปชมนะพี่ถามนิดนึงว่า 5 ปีที่ผ่านมาที่พี่สายันสุดหล่อเนี่ยปลูกทุเรียนมา 5 ปีเนี่ย หมดต้นทุนไปเท่าไหร่
โอ้เยอะ
เห็นบอกซื้อมาทุกอย่างแล้ว
ซื้อมาทุกอย่างเคมีก็ซื้อ
ซื้อมาเท่าไหร่ทั้งหมด
อินทรีย์ก็ซื้อ
ก็คือนับไม่ถ้วนนะไม่รู้เป็นล้านได้แล้วเนาะ
มันนับไม่ถ้วนเนาะ เยอะ
แล้วไม่ตาย
นะ
น่าจะเยอะลงทุนไม่ตายมันก็ไม่โตเราก็ลงทุนเราอยากจะได้ทุเรียนไว้ทุเรียน
ไม่โต แล้ว อ๋อ ใช่ แล้วพี่น้องเกษตรกรขาต้องบอกนะว่าพี่สายันน่ะโทรมาทั้งหน้าไมค์หลังไมค์
โทรหน้าไม้หลังไม้
แล้ววันนั้นน่ะโทรหน้าไมค์แล้วเราอยู่กับ พี่น้องเกษตรกรได้ยินไปพร้อมๆกันเมื่อนั้นบิ๊กนุลงมาอ่ะ
ดูดิ
แล้วนะ
ไหนพี่
รู้แล้ว
ภูมิใจแต่ก่อนที่จะไปทุเรียนยอดแตกสาเหตุพี่น้องเกษตรกรค่ะอย่างที่เราบอกว่ามาจากดินใช่ไหมเมื่อก่อน
ดินเห็นไหมดินจริงๆดูดิน
พี่ก็บอกว่าดินแข็งทุกวันนี้เนี่ย
นะ
เมื่อก่อนไม่มีขี้ไส้เดือนใช่ไหมพี่
ไม่มีเลยจะไปหาไส้เดือนเนี่ยตอนนี้ขุดตรงไหนก็เจอแน่
ดิน
คือเดินไปตรงไหนก็เจอไม่อยาก
ทุเรียนน่ะ
นะ
จะเหยียบกลัวไส้เดือนตาย
ตัดหญ้าก็เต็ม
แล้วดินเนี่ยฮะนุ่มฟูมากนะถอนหญ้าสบายเลยนะ
นุ่ม แล้วยากนี่เราไม่ตัดเราไม่ฉีด
ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่แล้ว
เราจะตัด
ครับผม นะแล้ว
แล้วด
ไหูน
ใบมันยังกับใบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ขออนุญาตพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
นี่มีแก๊ส
เมื่อก่อนมันมีไหมแบบนี้มีไหมไม่มี
ไม่มีเลยไม่เคยมีเลย5 ปีเนี่ย
ตอนนี้กี่ปี
ต้นนี้ก็5 ปีแล้วเนี่ยไอตุลานี่5 ปีพอดี
นี่
นะ
จะ happy birthday แล้วพี่น้องเกษตรกรขายอีกไม่กี่วัน
แล้วดูต้นนี่ต้นมันแตกเห็นไหม
นะ
นะ
เนี่ยมันขยายแล้ว
เนี่ย
นะขยายเริ่มขยายเนื้อแล้วเนี่ย
ขยายเนื้อแล้ว
พี่น้องเกษตรกร
นะ
เห็นไหมเนี่ยมันเพิ่งจะมาปีเนี่ย
ดูนะ
สุดยอดเลย
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่แตก
นะ
เนี่ยมันแตก
อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ล้าวไม่ล้าวงี้เลย
ไม่แตกแล้วแล้วก็ใบ
<laughs>
โอ้มัน
เนี่ยก็จะเป็นใบเก่าๆแบบนี้พี่น้องเกษตรกรขาใบเก่าๆแบบนี้ไม่มีการแตกยอด
เก่าๆ โตก็ไม่โตตายก็ไม่ดูดิเนี่ย แล้วไม่ดีจริงๆอ่ะไม่ดียังไงอ่ะ
หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ พี่ ไม่ใช่แค่แตกอย่างเดียวนะคือแตกคือเขาได้อาหารเขาได้ปลดปล่อยแร่ธาตุ
อาหารมันแล้ว
อ่า
แล้วเนี่ย
ไม่มีลาเลย
เริ่มมีตาใบออกมาแล้ว
นี่ลาต้นของผมสวยว่า
นะลายใช่
ที่ไหนเลย
นี่
ลายก็คือจะเป็นเนื้อสีชมพูนี่คือเนื้อเขาขยายเลย
นี่เนี่ยขยายเห็นไหมแตกแล้ว
นะสร้างเนื้อนะ
ไม่ต้องกรีดด้วยเห็นในดูใน
นะ
นั่นเขาว่าต้องกรีดผมทำไม่เป็นไง
ไม่ต้องกรีดเลยผม
ผมเกษตรกรตัวใหม่
พี่
<laughs> นะ
ตัวจริง
สายันแอบเห็นนี่ขั้วดอกเหรอ
ขั้วดอกผมปล่อยมันร่วงมันไม่ได้เอา3-4มาฉีดเนี่ยผมไม่ฉีดแต่ฉีดเดี๋ยวพวกนี้ชะงักรักษาให้ดีก่อน
เพราะว่ารักษาต้นก่อน พี่น้องเกษตรกรขาทำไมถึงให้เห็นขั้วดอกเพราะว่าก่อนหน้านี้อ่ะอย่าว่าแต่ออกดอกเลยยอดยังไม่ออกแต่หลังจากใช้ธรณีสยามของเราเนี่ยแตกยอดออกดอกแล้วก็พี่ก็ปล่อยให้ร่วงเพราะเขาต้องการที่จะบำรุงต้นก่อน
ไม่คุ้ม มันไม่ออกเลย ยอดมันยังไม่ออกเลย เนี่ย
อันนี้คือ5 ปีนะจะ6 ปีอีกไม่กี่วัน
5 ปีนี่ 5 ปีมันไม่สูงนะนี่มันไปเม็ดกว่า5 ปีมันยังเล็กๆอยู่เลยแล้วพอมาเจอ3
เหรอ
เดือนกว่าแค่นี้ดู3 เดือนกว่าดูไปสิ
พุ่งไปเม็ดกว่าเลยเหรอ
นะ ใช่
จริงๆนี่ไม่ได้
พี่โห
ผมไม่ได้โกหกนะ
นี่แล้วต้นนี้ทำไมแตก
โกหกเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้
ไม่ได้โกหกเลย
แต่ต้นนี้ใบเริ่มสวยแล้วนะต้นนี้นะ
นี่ดูสิ เนี่ยอันเก่าก็มี
เนี่ยแตกเพียบเลยอ่ะ
เนี่ยมันไปเม็ดกว่านะแค่
นะ
พี่น้อง
3 เดือนน่ะ
เกษตรกรดูนะ3 เดือนเนี่ยใบเก่านะอย่างที่บอกว่าธรณีสยามของเราเนี่ยมันจะไม่ร่วงเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างอื่นๆบิ๊กนุชที่เราทราบมาหรือเกษตรกรเคยบอกว่าใบมันจะร่วงหมดเลยนะ
ร่วงหมด
ใช่
แล้วค่อยแตก
เลย
ครับผม
ใหม่แต่ของเราเนี่ยมันแตกใบใหม่ส่วนใบเก่าก็ค่อยๆสลัดทิ้งตามอายุเนี่ยใบเก่าจะเป็นอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
นะ
ไอ้ที่ร่วงอ่ะบิ๊กแจ๊สเอ้ยต้นนู้นอ่ะใจหายคิดว่ามันตายแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวไป
โอ้ ไหน
เนี่ย
ดูต้นสุดท้ายเนี่ย
แต่ต้นนี้ใบเริ่มสวยแล้วนะพี่นะ
ไอ้ต้นนี้เนี่ย
เมื่อก่อนเป็นยังไงเล่าหน่อยต้นนี้
ต้นนี้มันก็เนี่ยยังไม่เป็นทรงพุ่มขนาดนี้เลย
เหรอ
มันยังไม่ได้นี่แค่3 เดือนมันทรงพุ่มมันออกมาผมก็ไม่อยากเชื่อ
เนาะ
เนี่ยดูสิเนี่ยมันล้าวแล้วล้าว
โอ้
นะ
หมดเลยเห็นไหม เนี่ยล้าวเนี่ยมันจะขยายของมันผมว่า
ลูก ขยายเนื้อสร้างลูก
ใช่ ขยายเนื้อแล้วครับเนี่ย
ไอ้ไม่ใช่สร้าง <laughs> สร้างต้น
ครับผม
คือเขาดีใจอ่ะพี่
ดีใจเนี่ยดินมันแข็งดูดินนี่ดิ ตอนเนี้ย
เนี่ย
คือเมื่อก่อนน่ะพี่น้องเกษตรกรขา
ผมฉีดอัดเข้าไปเห็นไหมเนี่ย
เมื่อก่อนอ่ะดินแข็งขุดอะไรก็ไม่ได้ใน
เนี่ย
โอ้ยมันไม่ใช่
ไส้เดือนเต็มไปหมดเลย
คุณแจ๊สขี้คุณน่ะเต็มเลยเนี่ย
อย่างนี้ เห็นไหม
<laughs> นี่ ดินคือทุกอย่างอ่ะพี่สายันอย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ดินจริงๆ
มันอยู่ที่ดินจริงๆว่าผมว่า
พอดินเขาดีเนี่ยเขาได้ปลดปล่อยแร่ธาตุเนี่ยต้นก็สมบูรณ์แล้วเนี่ย
เนี่ย บิ๊กแจ๊สเขาพูดในเรื่องดินบิ๊กนุกเขาก็อัดเรื่องดินเรื่องดินผมก็เชื่อว่าเรื่องดินผมก็อัดธรณีเข้าไป
ค่ะ
ลาเข้าไปแล้วเอามาเพิ่มพลังใส่เข้าไปอุ้ยมันเข้าท่าเลยเนี่ย
แล้ว โอ้แตกเปี้ยเลย
นะ
แล้วทำไมเมื่อก่อนถึงไม่รู้ว่ามันเป็นจากดินเราไปเน้นใบอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่ ก็ใหม่มือใหม่หัดขับป้ายแดงเลยเนี่ย
แล้วเราเรียนรู้มาจากไหนตามเพื่อนมา
กันเนี่ยตามเพื่อนมาเขาบอกอย่างนั้นคดีอย่างนี้
เขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้หลายเขา
เขาอย่างนี้
นะ
ก็เลยสับสน
ผมสับสนผมก็ถามว่าเขาเคยมีเหรอ ผมมาถามที่หลังผมมาย้อนน่ะ คุณเคยปลูกอ่ะไม่เคยปลูกฟังเพื่อน ผมจะเชื่อได้ไง
ก็รู้ว่าพี่น้องเกษตรกรขารู้ว่าหลายๆท่านนะรู้ว่าหลายๆท่าน
เนี่ย
ใช้หมดนะในโทรทัศน์อ่ะ
ที่เป็นแบบนี้นะคะก็คือทำตามเขามานะคะ
อินทรีย์ก็ใช้หมด
มันไม่ผิดหรอกการทำตามเขามาแต่สุดท้ายแหละเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยนะคะแล้วก็หาผลิตภัณฑ์ดีๆมาใช้อันนี้นะ5
ไม่รู้
ปี นะคะพี่สายันที่ทำมาต้น5
5 ปี
ปีพี่น้องเกษตรกรค่ะต้นเล็กมาก
มันไม่ได้แล้ว 5 ปีไม่รอดแล้วผมคิดว่าล้มละลายแล้ว
นะ คือแปลงอื่นเนี่ยเขาได้กินลูกแล้วแต่แปลงของพี่เนี่ยอย่าว่าแต่กินลูกแล้วเพิ่งจะแตกยอดแล้วตอน5
ยัง
ปีเพราะนั้นวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะพี่นะ
สำเร็จ
ดีใจไหมอ่ะ
ดีใจแล้วอยากจะบอกต่อกับเกษตรกรเนี่ยว่าไปคำผิดคำถูกไม่ต้องแล้วเชื่อผมเถอะ
นะ
ไม่ต้องไปพวกคุณนี่แหละผมว่าโชคดีกับผมอีกผมไปเสียไปเยอะ คุณน่ะทำต่อจากนี้ไปอ่ะทำตามที่ผมเนี่ยเชื่อเถอะ ได้ผล
อย่างนี้เนาะแล้ว
นะ
สุดยอด
ลงทุนไม่เยอะเลยนะ
ไม่เยอะเนี่ยผมซื้อมาชุดนึงก็ฉีดได้ตั้ง
หลายรอบนะ
เยอะ หลายรอบ7 วัน 15 วันบางทีเลยไปวันไม่เป็นไรฝนมาแล้วใส่ไอ้นี่ไปด้วย ไอ้จับใบอ่ะ
อ่า
ตก โอ้ยวันนี้พี่ใจ
ของพี่นี่ทั้งหมดกี่ต้นเนี่ยคุยมาตั้งนานยังไม่ได้ถามเลยทั้งหมดกี่ต้น
70 กว่าต้น
70 กว่าต้น
พร้อมต้นคู่นะ แล้วบิ๊กแจ๊สลองคิดดูสิ
ค่ะ
แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะเงินล้านเนี่ย มันแค่เอื้อม
คือแค่หยิบมือแค่เอื้อมนะ
แค่เอื้อมผมดีใจ
ที่ผ่านมาเนี่ยคือพี่น้องเกษตรกรพี่สายันที่ผ่านมาเนี่ยหมดไปหลายล้านนะ
ใจหายหมดแล้ว หมด ตรงเนี้ยขายบ้านมา3 ล้านกว่า3 ล้าน
จริงเหรอ
5มันจมอยู่ตรงเนี้ย
เอานะเราเรียนรู้แล้วพร้อมที่จะก้าวไปด้วย
นะ
นั่นแหละ
กันพี่น้องเกษตรกรค่ะให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยเริ่มแตกจากเมื่อก่อนนะเนี่ยใบมันร่วงเหมือนกันใช่ไหมพี่เนี่ย
นั่นแหละเป็นตัวอย่างนี่ ตัวอย่างที่ดี เนี่ย
เออ
เป็นใบใหม่ใบอะไรเลยเนี่ย
ดู มันแตกเนี่ย3 เดือนกว่าเองเนี่ยมันฟื้นตัวแต่ก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้ผมถ่ายไปให้บิ๊กแจ๊สดูไปเทียบให้เขาดูนะ
3 เดือนกว่า ค่ะ
เกษตรกรเทียบให้เกษตรกรดูที่ว่าเมื่อก่อนนี่กับตอนเนี้ย มันเป็นยังไง
ค่ะ พี่สายัน ถามนิดนึงหลายคนบอกว่าโอ๊ย บิ๊กแจ๊สบอก3 วันเห็นผล5 วันเห็นผล7 วันเห็นผลทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่สภาพดินสภาพ
สภาพดินสภาพอากาศถูกต้อง
อ่าครับผม
อากาศแล้วก็สภาพต้น
ใช่
ของพี่เนี่ย5 ปีแล้วไม่ขยับเขยื้อนไม่แตกยอดไม่แตกใบแต่หลังจากใช้ของเรากี่วันพี่พูดความจริงกี่วันแตกยอด
ไม่ขยับเขยื้อน สัก 3-4 วันเนี่ยมันมีปฏิกิริยา7 วันเนี่ยมันแตกยอดเลยมันพุ่งเลย
นะ
เอาแน่ๆที่ผมทำเนี่ย
ค่ะ
ผมทำของผมทำเองเนี่ยพอ3 วัน 4 วัน อย่างเงี้ย3 วันเนี่ยเอา มันมีปฏิกิริยาใบเนี่ยมันรู้สึกว่าจะเด มันสดชื่นอ่ะ เราสังเกตเรารู้เนี่ยเราอยู่กับมันมาวันหนึ่งผมเดินมาในเนี่ยเป็น10 ครั้งนะมาดูมันอ่ะ ผมอยากจะทำให้มันสำเร็จทำให้มันสำเร็จ
จากเมื่อก่อนเดินแล้วท้อนะพี่เดินมาดูแล้วท้อทุกวันนี้เดินแล้วอยากเดินทั้งวันทั้งคืน
ท้อ มันแย่ โอ้ยดีใจ ผมก็เลยบิ๊กแจ๊สมาดูหน่อยสิมาดูหน่อยสิ ผมก็มาดูหน่อยสิมา พูดแล้วมัน ไปถ่ายในนั้นมันก็ไม่เหมือนจริง
ใช่พี่น้องเกษตรกร
นะ
ให้บิ๊กแจ๊สเป็นไงอะไรเห็นปะ
นะ เป็นไงพี่5 ปีไม่ขยับเขยื้อน
ไม่ขยับเยื่อน
พอใช้ปุ๊บ7 วันแตกเลย
เดี๋ยวปีเนี่ยผมจะได้กินแล้ว
โอ้ยขอให้ได้กินนะพี่นะ
ลูกเต้าดีใจแล้ว
นึกต่อดีใจแล้วนะ
นะ
เชื่อมือละ
นะ
เชื่อมือพ่อแล้ว แล้วผมก็เลย
นะ
บอกต่อเกษตรกรเพื่อได้อานิสงส์ผมไม่ได้อะไรหรอกผมได้อานิสงส์บอกต่อกันไปเพราะว่าเห็นใจเกษตรกร
นี่ นะ หมดไปเยอะนะ
ความรู้สึกอะตอนที่ ผมเจอความรู้สึกแล้วผมก็คิดว่าเกษตรกรที่มันสิ้นหวังอย่างนั้นอะผมก็เลยอยากบอกต่อ ผมจะได้อานิสงส์
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เราหมดไปเยอะเสียไปเยอะนะพี่นะแล้วก็
หมดไปเยอะแล้ว บางคน
ถือว่าเป็นเหยื่อเหมือนกันนะ
เหยื่อ
เหยื่อของผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย
ผมเอาทิ้งหมดเลย
นะคะ แต่วันนี้นะคะเมื่อเจอแล้วพี่น้องเกษตรกรขาก็อยู่กันไปนานๆนะคะถ้าคุณทำให้ดีนะคะอย่างที่เราบอกว่าเริ่มต้นจากดินเลยคุณปลูกอะไรก็ตามถ้าปลูกด้วยดินเนี่ยเริ่มต้นจากดินดูแลทางดินให้ดีก่อนแล้วค่อยมาทางใบเกษตรกรหลายคนหลงทางพี่สายัน
ดิน หลงทางเชื่อผม
หลงทางไปดูที่ใบใบอย่างเดียวอะไรก็ใบใบใบ
อ่า
พอใบไม่ดีฉีดใบไม่ดีอัด
เมื่อก่อนพี่ก็เป็นแบบนั้นใช่ไหม
ไอ เป็นแบบนั้นแล้วผมไปซื้อยาเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมันจะให้ไอ้อย่างนั้นมาให้ไอ้อย่างนี้มา กูจะไปซื้อสักกระป๋องหนึ่งมันให้ถ้า4 กระป๋อง4 กระป๋องล่อไป 3,000 กว่า
นั่นแหละเราเป็นเหยื่อไง
ฉี ดแล้วก็ไม่ได้อะไรกัน
แล้วพอมากับบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุ๊เป็นไงบ้างแตกต่างกันไหม
ผมซื้อมาช่วงแรกผมซื้อมา 4,000 ผมอัด ก็ยังไม่หมดหรอก เพราะผมก็สงสัย
ซื้อโปร
บิ๊กแจ๊ส โทรไปหาบิ๊กแจ๊ส บิ๊กนุลงมาขึ้นมา โอ้โหผมดีใจว่าทำก็พอบิ๊กนุก็ทำให้สัก 3-4 วันให้มันก็กระเตื้องให้มันน่าจะดีไว้ผมบอกแฟนว่าน่าจะดีไว้อย่างนี้ พอมาว่า ใจร้อน
ค่ะนี่แหละเกษตรกรใจร้อน
วัยรุ่นใจร้อน
คือ5 ปีเนี่ยไม่ร้อนเลยนะ
ไม่ร้อนตอนนั้นน่ะ
<laughs> พอมาเจอแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยร้อนจังเลยอ่ะ
เสียความรู้สึกไปแล้ว เนี่ย 3 เดือนผมงงว่ะ
3 เดือนพี่เกษตรกรได้ขนาดนี้
ผมยังตกใจเลยอ่ะ
แล้วแตกเปี้ยๆเลยอ่ะ
มันขึ้นไปเนี่ยบิ๊กนุที่ตอน
ไหนต้นไหนต้นไหนต้นไหน
3 เดือนน่ะ ตอน3 เดือนผมบอกบิ๊กนุว่า มันแค่ไหนอ่ะบิ๊กนุดูดิ
นะ
ค่ะ
มันแค่ไหนมันแค่ครึ่งต้นแค่นั้นเองเนี่ย
ไหนพาไปดู ต้นนี้ใช่ไหม
นะฮะนะ
ก็คือโดยส่วนใหญ่เลยพี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้นะเริ่มเป็นทรงพุ่มแล้ว
นี่ ส่งไอ้นู่นร่วงหมดเลยนู่นร่วงหมดเลย
เริ่มการแตกยอด เอาต้นนั้นร่วงหมดเลยใช่ไหม
ดูที่ดูมันเป็น
โอ้
ไอ้นั่นร่วงใบหมดเลยนะ
แต่มันแตกใหม่มาเป็นพุ่มแล้วนะ
เนี่ยพอฉีดไปมันแตกนี่
อ๋อเนี่ยเริ่มผลัดใบแล้วเริ่มแตกเนี่ย
บิ๊กนุประมาณเนี้ยที่ผมพาคุณมา3 เดือนเนี่ย
ก่อนที่บิ๊กนุ้ยจะมาเนี่ยอยู่ตรงนี้
เนี่ยยอดประมาณเนี้ย
ตอนนี้พุ่งไปเมตรกว่า
อ่าครับผม
ถูกไหม
แล้วนะ
ใช่ครับผมนะ
นี่พุ่งไปขนาดนั้นน่ะ
โอ้พี่น้องเกษตรกรภายใน 3 เดือนนะ
โอ้ยอะไรวะ 3 เดือนฝ่าเนี่ย3 เดือน10 วันได้ไหม
อ่ะ
ใช่นะ
พี่น้องเกษตรกรขานะย้ำนะว่าถ้าเราบริหารจัดการทางดินดีนะทุกอย่างมันก็ดีนะคะดินแข็งมา5
ดี
ปีปลูกไม่ตายแต่ก็ไม่โตไม่ขยับเยื่อนไม่มีการแตกยอดเลยใช้ผลิตภัณฑ์ธรณีสยามของเรา3 วันเริ่มมีตาใบ7 วันแตกยอดออกมานะ แร่ธาตุต่างๆที่พี่ใส่ปุ๋ยใส่ยาไป5 ปีที่ผ่านมา
โอ้ยมันเสียหายหมด
ได้รับการปลดปล่อยนะ
เสียหายหมดเลย
มันอยู่ในดินดินแข็งพอดินร่วนซุยขึ้นเขาได้รับการปลดปล่อย
นั่นแหละ
การเจริญเติบโตก็ขึ้นมาจากอยู่เม็ดกว่าเนี่ยพุ่งไปเม็ดกว่า
นะ โอ้เป็ดกว่านะพุ่งทุกต้นเลยนะไม่ใช่ต้น
จากที่คุณบิ๊กนุ๊กว่า สูงขึ้นเม็ดกว่าแล้วแตกยอดใหม่เพราะนั้นพอยอดใหม่ออกมายอดใบกลางพี่น้องเกษตรกรค่ะจะมีใบใหม่ออกมานะคะพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวเราจะเห็นพัฒนาการของสวนพี่สายันไปเรื่อยๆ